หลังจากที่ทดลองใช้ Jubelle มา 2-3 วันแล้ว หลังจากที่ patch ซาคริออนอัปเดตเข้ามา ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ใน Guild War และ Arena ได้สนุกทีเดียวนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็หลังจากที่ patch ของซาคริออนเข้ามานะครับผมก็ปั้น Jubelle เป็นตัวแรกเลยนะครับ หรือว่าเจ้าตัว vagabond มืดนั่นเองนะครับ ก็เจ้าตัว vagabond มืดเนี่ยหลังจากที่ใช้มา 2-3 วันแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับจูน rune สักเล็กน้อยก็พบว่าไอ้ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ทำให้เล่น Guild War กับ Arena ได้ค่อนข้างสนุกทีเดียวนะครับ Disclaimer นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า สำหรับเจ้าตัว Jubelle เนี่ยมันเป็น monster ที่ค่อนข้างจะมีความเฉพาะทางสักนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่คิดว่าอยากจะปั้นเจ้าตัว vagabond หรือเจ้าตัวแม่มดอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ สำหรับเจ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวเฉพาะทางใช้ใน Guild War กับ Arena เดี๋ยวในวิดีโอนี้จะเอาตัวการใช้งานมาให้ดูกันนะครับเอาละสำหรับ stat พื้นฐานของ Jubelle นะครับในเลเวล 40 นะเป็น monster สาย Defense นะครับผมHP จะอยู่ที่ 1875 ก็คือเป็นสาย Defense ที่มี HP พ่วงมาด้วยค่อนข้างโอเคทีเดียวนะครับ Attack 582 ค่อนข้างน้อย ตัวนี้ไม่ค่อยพึ่งพาอะไรกับAttack มากเท่าไหร่นักนะครับ Defense อยู่ที่ 725 ตามสายนะครับ แล้วก็สิ่งที่ว้าวมากคือเรื่องของ speed นั่นเองนะครับสำหรับ Jubelle เนี่ย speed ต้นอยู่ที่ 113 ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว stat เนี้ยของผมเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องบวก speed เยอะขนาดนี้ก็ได้ แต่เนี้ยแบบพอผมเอา rune มาใส่ๆดูแล้วเนี่ย speed มันอาจจะเยอะไปหน่อย เราอาจจะสามารถลด speed ไปเพิ่ม defense อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ stat อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของ Jubelle เนี่ยนั่นก็คือ accuracy หรือความแม่นยำนั่นเองนะครับ ก็มีความสำคัญในการใช้ใน skill เปิดเกราะต่างๆ แล้วก็ในท่า provoke นะครับผมในการ ต่อเรื่องของ combo ต่างๆ ในทีมนะครับ เพื่อที่จะให้ฝั่งตัวเนี่ยเข้ามาตี Jubelle เดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะครับ สำหรับ skill ของ Jubelle นะครับท่าที่1นะครับ slash rock นะครับผมท่านี้เป็นท่าโจมตีพื้นฐานนะ มีโอกาสในการทำ activation ในการเปิดเกราะแตก 100%นะครับ2 turn นะ แต่ว่าท่านี้ก็ต้องมีการคำนวณพวก res พวกอะไรด้วย เพราะฉะนั้น accuracy ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งของ Jubelle เลยทีเดียวนะครับ อันต่อไปนะครับ taunting strike นะครับท่านี้ ท่าที่2เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นท่าที่เอาไว้โจมตีศัตรูนะครับผม1เป้า อันนี้เป็นท่าเปิดของมันเลยล่ะนะครับโจมตีศัตรู1เป้านะครับแล้วก็ provoke เป้าหมาย1 turn ถ้าศัตรูมี provoke อยู่บนหัวอยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม provoke เข้าไปอีก turn หนึ่งนะครับสามารถเติมได้เต็มที่อยู่ที่3 turn นะครับเป็นลักษณะของการเพิ่ม turn ของ debuff เข้าไปนะครับ อันนี้พอเติมเข้าไปแล้วเนี่ยเป้าหมายที่ถูกเติม turn provoke จะยังโจมตีเป้าแรกที่มันโดน provoke อยู่นะครับตัวอย่างเช่นพาดินแสงใช้ provoke ใส่เข้าไปที่เป้าหมายโดน provoke 2 turn Jubelle นะครับผมทำการใช้ท่า 2 ยิงเข้าไปที่เป้าหมายเดิมเดียวกัน provoke ที่อยู่บนหัวศัตรูเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น3 turn นะครับแต่ว่าการเพิ่มขึ้นเป็น3 turn เนี้ยพอเข้า turn ของตัวศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะยังตีพาดินแสงเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยและท่านี้ก็จะโจมตีแรงขึ้นตาม max HP ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่า2 skill นี้มันมีความสอดคล้องกับ max HP เพราะฉะนั้นการที่ทำให้ Jubelle เนี่ยมี HP เยอะระดับหนึ่งก็จะช่วย ในการเพิ่ม damage ที่จะทำให้ศัตรูได้ด้วยนะครับ อันที่3นะ Wanderer นะครับผมนักผจญภัยอันนี้นะครับลดโอกาสในการติด Critical Hit 50% นะครับผมแล้วก็จะลด cooldown ของ skill ของ Jubelle ลงนั่นหมายถึงท่า Taunting Strike นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นการ provoke เป้าหมายและให้เป้าหมายกลับมาตี Jubelle ก็จะเป็นการลด ตัว cooldown ของ skill แล้วทำให้ turn พอเข้า turn Jubelle มันก็จะใช้ Taunting Strike ต่อได้เลยนะครับ ฟังก์ชันของมันก็จะคล้ายๆกับใบสันมืดไกลๆเลยนะครับผมซึ่งท่านี้ต้องตีแล้วศัตรูต้องไม่ติด cri ด้วยนะ แล้วก็คือว่าจะเพิ่ม Attack Bar 30%ด้วยคือทำให้ตัว Jubelle เนี่ยมันวิ่งขึ้นมานะครับ แต่ใบสันมืดคือมันโดนตีแล้ว Attack Bar มันเต็มไง <laughs> อันนี้คือความแตกต่างกัน ซึ่งอันนี้มันก็เป็น 2A เนาะมันจะไปเทียบกับ LD 5 ดาวได้ยังไงใช่ไหมซึ่งแบบอันนี้ซึ่งตัวนี้มันทำให้เจ้าตัว Jubelle เนี่ยมันสามารถทำฟังก์ชันที่คล้ายๆกันกับใบสันมืดได้ ซึ่งก็ถือว่าเอ้ยโอเคทีเดียวนะครับ ก็ อันนี้คือ rune นะครับ rune ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเน้นไปจากที่เพื่อนๆเห็นก็คือว่าค่า accuracy นั้นสำคัญ และการโจมตีของเจ้าตัวนี้มันเป็น HP scale ด้วยนะครับHP อันนี้คือตัว artifact นะ ตัว artifact ก็เน้นความแม่นยำ skill 2และจริงๆควรจะมี skill 1 ด้วยนะครับ ก็ผมทำให้แบบ accuracy มันตกประมาณ 60 บวกๆนะครับผม ก็ถือว่าพอใช้งานได้พอใช้ได้เลยล่ะนะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ เกี่ยวกับ skill ต่างๆ และการใช้งานของ Jubelle นะครับ เดี๋ยวเราไปดู arena กันนะครับทำการ test กันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับ Jubelle กันนะครับ ก็นี่ฮะตีก่อแตกไปก่อนเห็นไหมท่าแรกก็คือถ้าเกิดว่าตีเข้าไปโดยที่อันนี้เป็น HP เป็น HP scale ล้วนๆเลยนะ <laughs> ไม่ได้แบบมีการเพิ่ม crit dam หรืออะไรเข้าไปนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเราจะให้พาดินนะครับผมเป็นการยิงเจ้าตัวprovoke ยิงตัว provoke debuff เข้าไปที่ฝั่งศัตรูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เนี่ยครับมังกรแสงเนี่ยมันยิงเห็นไหมฮะมันก็จะยิงไปที่ตัวพาดินก่อนนะ เรามาลองเพิ่ม turn ด้วยท่า 2 กันดูนะครับ เช็คนี่ครับเพิ่มเข้าไปแล้ว2 turn นะครับโอ้โหอย่าเอ็กเยอะสิ <laughs> นี่ครับก็อัดเข้าไปแล้วนะ เห็นไหมฮะว่ามังกรแสงเนี่ยจะยังเข้าไปตีเจ้าตัวเป้าแรกซึ่งเป็นพาดินแสงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเกิดสมมติว่า ลองมาฟัดฟัดกันหนักๆเลยนะครับ ให้แบบศัตรูเนี่ย ตีกับเดี๋ยวจะให้มังกรแสงเนี่ยมาตีกับ Jubelle 1 1ต่อ1เลยนะครับ นี่ครับ เราจะเอา Jubelle มาต่อยกับมังกรแสงนะครับ <laughs> ดูว่าใครจะได้ใช้ไปนะ เอาละ Jubelle ไปเริ่มต้นมานี่ครับ provocation strike นะครับเอาไม่ติดนะฮะ นี่โดนยิงไปก่อนเลยเห็นไหมฮะ ก็จะไม่ติด crit เห็นไหมก็เราพอโดนโจมตีเข้าไปเสร็จแล้วไม่ติด critical ก็จะเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะเนี่ยใช้ taunting strike ต่อนะครับปึ๊บเข้าไปได้ damage ไม่แย่เลยนะ damage ถือว่าเซ็กซี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับเนี่ยพอโดนตีเข้ามาปุ๊บเห็นไหมฮะ แล้วก็แทงกลับเข้าไปได้ด้วยเห็นไหมก็เป็นการแบบเนี่ยล่อศัตรูไปไกลๆแล้วก็ฟันมันเข้าไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราลองอีกอันนึงแล้วกันเอา Jubelle มาลองสู้กับตัวที่เป็นแบบ damage ตายตัวหน่อยสินะครับผมอย่างเช่นเจ้าตัวคินคิเป็นต้นนะซึ่งผมก็ยังคิดว่าไอ้เจ้าตัว Jubelle เนี่ยมันยังสู้กับพวกตัวที่เป็นแบบไอ้ damage แบบตายตัวยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ Jubelle ปะทะคินคินะ ก็ต่อให้ติด provoke มันยังโดนแบบมันยังโดนท่าหนึ่งคินคิฟันก็ยังแรงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรายิงท่า2ไปก่อนคือการยิงท่า2ใส่คินคินี่มันก็ยังอันตรายอยู่เห็นไหมก็โดนไป2 2 2,000 3,000ได้ไหมฮะอันนี้แข่งกันว่าใคร proc มากกว่าแล้วนะฟันโป้งก็ไปต่างคนต่างวิดเลือดนะครับ เนี่ยปึ๊ก เนี่ยพอมันแบบ ผมยังรู้สึกว่าการสู้กับคินคิหรือคาคิเนี่ยมันยัง ไม่ค่อย work สำหรับเจ้าตัว Jubelle สักเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับเนี่ยมันก็ยังแบบโดนแบบสไลด์เชือดตายไปได้อยู่นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาลองใช้ใน ตัว Guild War กันนะใช้อันนี้คือแบบว่าใช้กันแบบโอ้โหสมจริงเลยนะครับสมจริงเลยเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบใน Guild War กันดีกว่าสำหรับทีม Jubelle นะครับอันนี้ผมก็แบบลองเอาแบบเล่นทีมที่เล่นอยู่ประจำนะครับมาปรับประยุกต์สักนิดหน่อยนะครับก็จะมีตัวลบด้วยสำหรับทีมของ Jubelle นะอันนี้เป็นทีมรุกทีมแรกที่ผมจะใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็จะมีเนี่ยเจ้าตัวมังกรมืดด้วยเจ้าตัวมังกรมืดเป็นตัวหนึ่งที่แบบใช้ ในทีมรุกของ arena กับ Guild War ได้สนุกมากเลยนะครับ เนี่ยเราศัตรูก็จะเริ่มแบบนี้ฮะได้กล่องได้เกราะได้อะไรละนะครับ แต่มันก็เราก็จะทำ damage ได้ละตอนนี้นะฮะปึ๊ก มังกรมืดโอ้โห proc ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย ปึ้ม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 วูบตายแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆละเลียดจัดการไปนะฮะอันนี้เหลือเป้าเดียวละ โพยิงปังเข้าไป โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ล้างได้1 turn นะครับแฟบล้างเรียบร้อยแล้วเราก็ทำเกมลุกตามเข้าไปเลยนะครับปึ้งปั้ง ได้เอกเยอะเหลือเกินเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมของ Jubelle กันบ้างนะครับทีมของ Jubelle ก็จะมีตัว support อยู่1ตัวนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็คือหลังจากที่ turn แรกเนี่ยเราเอาวาเลนทิสลบไปแล้วเห็นไหมฮะมันจะติด provoke นะแต่ว่าในกลยุทธ์ที่ผมใช้นะครับผมจะไม่เอา Jubelle เนี่ยไปยิงใส่โทเทมซ้ำ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวโทเทมอ่ะ มันจะเดี๋ยวเจ้าตัวโทเทมเนี่ยมันจะไปตีวาเลนทิสอีกรอบนึงอะไรอย่างงี้นะซึ่งอันนี้มันติด stun อยู่ใช่ไหมครับ โอเค 3 2 1 เอาละครับ หลังจากที่วาเลนทิสลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะติด provoke อยู่บนหัวเจ้าตัวโทเทมอยู่ turn หนึ่งใช่ไหมครับ เอาละทีนี้ผมจะลองเสี่ยงดูนะ ผมจะลองเสี่ยงดู คือผมจะเอาเจ้าตัว Jubelle เนี่ยไป taunting strike นะครับผมที่ เจ้าตัว อิฟริตนะครับแทนนะฮะนี่ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปักนี่ฮะ provoke เข้าไปอย่างนี้นะ แล้วเราก็นี่ทำการ buff ทีมเข้าไปนะครับ ปึ้งเห็นไหมฮะ ทีนี้พอโดนเจ้าตัวอิฟริตยิงเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะยิง taunting strike ต่ออีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ taunting strike รอบนี้เราจะยิงใส่ใครดีสมมติเราบอกว่าเรายิงใส่เราดู attack bar ดีๆด้วยนะครับ อันนี้คือพู่กันลมเนี่ยมันใกล้จะเข้า turn ผมก็ยิง taunting strike ใส่พู่กันนะครับ แบบนี้แล้วก็นี่ครับปึ๊กนี่เห็นไหมเราก็สามารถ taunting strike เจ้าตัว โทเทมต่อได้เลยนะครับ นี่ฮะนี่ taunting strike ใส่โทเทมนะ โอเค เก็บพู่กันก่อนก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ปล่อยให้มันยิงมาเลยนะฮะปึ๊บ เราจะสามารถทีนี้เราเลือกได้นะ เราจะลด attack bar นี่ก่อนแล้วค่อยไป heal turn หน้าก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เนี่ยฮะ ปล่อยให้โทเทมยิงมาเลยเห็นไหมฮะ แล้วเราก็ taunting strike โทเทมต่อนะ ก็โอ้อันนี้ไม่ติดนะครับ ก็ยิง stun อะไรไปเลยตัด attack bar นะครับ ทีนี้ศัตรูก็จะได้ turn กลับมาแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวทีนี้ก็คือก็เป็นเดี๋ยวดูอิทเนี่ยก็จะมีลบพอดีอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็เล่นกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะ นี่ครับ ก็ถือว่าเอ้ยสนุกทีเดียวนะสำหรับการเล่นใน Guild War หรือ Arena เป็นตัวที่แบบเอ้ยมันค่อยๆแบบดึงพวก provoke พวกอะไรค่อนข้างโอเคนะ แต่มันจะไม่ค่อยใช้กับเพอร์นาผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเพอร์นาเนี่ยมันแบบบางทีมันตีเคาน์เตอร์มันตี provoke ใส่ Jubelle เป็น stun อย่างเงี้ยนะครับ ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนี่ครับ เนี่ยแล้วก็ถ้าเรารำคาญไลลี่นะก็เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ provoke ไลลี่ไปเรื่อยๆก็ได้นะ หรือว่าตัวไหนที่ attack bar มันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ ดูให้ดีว่ามันสามารถ attack bar มันแซงได้หรือเปล่า อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ damage ก็ไม่แย่ damage ก็ถือว่าดีนะครับก็ provoke ต่อเลยปึ๊กนี่นะครับ โอกาส provoke ก็ถือว่าสูงเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยปึ๊บปั่นอิฟริต เนี่ย provoke ต่ออันนี้ EX ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยอันนี้ก็มีปีกใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็เป็นการแบบคอยกวนใจฝั่งศัตรูทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยต้องคอยแบบเอ้ย ทำตีเจ้าตัว Jubelle ไปเรื่อยๆ ก็จะเสีย turn เสียโอกาสนะครับ ในการที่จะ แบบยังไงนะวิ่งตามกลยุทธ์ปกติอะไรเงี้ยไลลี่จะ heal ก็ต้องมาคอยเปลี่ยนจากใช้ skill มาเป็นคอยตี Jubelle อะไรอย่างนี้นะ เฮ้ย อันนี้เริ่มไม่โอเคแล้ว <laughs> อันนี้เริ่มไม่โอเคแล้วอ่ะมาปึ๊ก โอ้โห ไม่ติดด้วยนี่นะอีกทีนึง เริ่มแรงนะ อันนี้เริ่มแรงไปละ เล่นกันเบาๆไม่ได้หรือไงเล่าฟันชั่วเข้าให้โอเคพอเหลือไลลี่ตัวเดียวก็สบายแล้วนะครับ เนี่ยปุ๊บพอเหลือไลลี่เนี่ยเราก็ provoke ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการทรมานมันโดยไกลๆอะแหละนะ <laughs> เอาละครับ ฟันชั่วปึ้งเข้าไปล้างนะครับ โอเค stun นะ เอาละเดี๋ยวเราก็ค่อยๆให้ Jubelle provoke เข้าไปนะครับ เห็นลด attack bar ด้วยstun มันก็ได้อะไรอย่างนี้นะ Jubelle ก็เปิดกอแตกไปเลยอย่างนี้ถ้าเป็นจังหวะนี้นะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยปึ๊กปึ้งปึ้งนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวลองฟันท่าหนึ่งดูนะครับ ตึ๊บ 3,000 กว่าก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็แรง 3,900 นี่ก็ถือว่าโอ้สำหรับตัวที่เป็นแบบแท้งแล้วก็เป็น HP scale นี่เอาเรื่องอยู่เลยนะครับ Jubelle ใช้ท่า2เลยแล้วกันงั้นปึ๊บพัวเข้าไป 5,000 ก็ไม่แย่นะนี่ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักแมตช์หนึ่งนะครับ ก็เล่นสนุกดีนะ เล่นเพลินดีสำหรับทีมนี้นะครับ โอ้โหมีตัวชุบด้วย เดี๋ยวลองดูสิว่า <laughs> ทีมแบบนี้มันจะไหวไหมนะ โอ้โห ดูอันตรายมากทีเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นการทดสอบนะครับว่า work ไหมผมไม่เคยลองกับทีมประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เราก็น่าจะได้ก่อนแหละนะเอาละครับ ล้างปึ้งปึ้งไปเรียบร้อยนะ แล้วเราก็ตัวไหนที่มันดูแบบอันตรายมาก อย่างเช่น mage ไฟอย่างเงี้ย mage ไฟถ้ามันได้ใช้ skill เนี่ยมันอันตรายสุดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการเอา Jubelle ล่อซื้อมันก่อนนะฮะ แล้วก็นี่ค่อยๆปั่นลด speed ของเจ้าตัวเสือไปด้วยนะครับ เกมนี้ EX เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ <laughs> สำหรับ Guild War เนี่ยนะครับ EX นี่เปลี่ยนสถานการณ์ของเกมได้เลยนะครับปุ๊บนี่ mage โอ้โหไม่ติดนะฮะ แย่แล้ว ต้องทำไงได้ให้ mage มันหยุดไว้ก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมจะมีตัวหยุดค่อนข้างเยอะนะครับ เอา Jubelle ตีนี่สักทีหนึ่งละกัน แล้วก็ตามไป provoke นานะหน่อยได้ไหม เพราะอันตรายมากทีเดียวนะครับ ฮึบหยุดเสือไม่ไหว แย่แล้ว โอ้โหดีเสือไม่ใช้ท่า3นะฮะ เราก็ไปกระซวกนี่ก่อนแล้วกัน ชุบเข้าไปนี่ครับ provoke strike นะ แล้วก็ตีเสือนี่เลย 3,000 กว่า Jubelle เราก็จะมี provocation strike แบบไม่หยุดนะครับนี่นะ provoke เข้าไป ฮึบ กอแตกหวั่นไหมกอแตกก็ไม่หวั่นนะครับกอแตกเพราะว่ามีการคลิกในตัวนะครับโอ้แต่ผมไม่รู้จะไหวไหมนะสำหรับเกมนี้นะ โดนเคาน์เตอร์ไปหนึ่ง ป้ง ลงจากเสือซะ แล้วก็ฮิวตัวเองนะ ไม่งั้นอันตรายนะครับ อุ้ย Jubelle โดนก็ไปหนักๆนะฮะ แต่ดูทรงดีนะ ดูทรงดีนะครับ ดูทรงไม่แย่อะปึ๊บรอเสือก่อนแล้วกัน พวกตัว damage ก็ล่อมันเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ ดูทรงดีครับ ดูทรงดีนะครับ จัดการกับนี่ก่อนไหมนี่ mage ไฟนะครับ แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราก็ โอ้เป็น destroy <laughs> เป็น destroy เสียด้วยนะ โอ้ยพี่เขาเอาจริง โอ้ยจะตาย <laughs> จะตายแล้วเกือบ โอ้โห จะมองเอานะ Jubelle นะครับ โอ้ยตัวที่โดน damage ตายตัวแบบนี้ โอ้โห จบไปหนึ่งนะฮะ1 2ห้ามให้เสือมันรอดกลับมาอู้ยสรุปว่าไม่ไหวเห็นไหม EX เดียวเนี่ยเปลี่ยนเกมเลยนะฮะ โอ้โห พรวดพรวดพรวดนี่ฮะ แล้วเราก็ค่อยๆละเลียดไปนะ เสียวอันนี้มากเลยอะไอ้เจ้าตัวเสือเนี่ยนะฮะ โอ้เสือ นี่ไง ก็แตก อุ้ย damage รุนแรงด้วย พี่แกนี่ดุเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ตายซะ โดนแทงกระซวกเข้าไปแต่ไม่ตาย โอเค <laughs> โอ้ย โอเคฮะ รอบนี้ก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสของเราแล้วนะฮะ1 2แกแสบเหลือเกินไอ้เจ้าเด็กผีนานะ นี่แหละ ก็ Jubelle ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ในสถานการณ์ในการใช้ guild war ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สนุกดีนะ เอาละปึ้ง เดี๋ยวเราปิดท้ายวิดีโอนี้กันด้วยการเล่น guild war ของทีมศาสตร์ของผมนะฮะ ไป ตึ้ม เฮ้ยไม่ตาย <laughs> ปฏิโถ ไม่นะ โอ้ แปะเรียบร้อยนะครับ GG นะ <laughs> เรียบร้อยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย